การที่คนสายตาไม่วอกแวกแล้วเราไม่ตกใจนะครับ เวลาต่อยปุ๊บ เนี่ยเขาจะไม่ตกปุ๊บเนี่ยปุ๊บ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  sub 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 อย่าลืมกด sub สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการใช้สายตา ไม่ใช่เอาสายตาไปเตะ ปิ้งปิ้งเขาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าสายตาคือนอกจากเราใช้อาวุธมวยหมัดเท้าเข่าศอกทุกอย่างที่ถล่มทลายไปซัดเขาแล้ว เราต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับ ก็คือสายตาเรานะครับ สายตาเรานี่ทุกคนอาจจะมองข้ามไป สายตาเราเนี่ยต้นๆเลยก็ได้ให้ตัวเรารอดปลอดภัยจากอาวุธคู่ต่อสู้นะครับ เราจะมาฝึกสายตา เราจะมาฝึกสายตาเขาจะฝึกยังไงนะครับ เพราะว่าการฝึกสายตาเนี่ยเวลาเขาออกอาวุธนะครับ เราก็ต้อง เหมือนรุ่นพี่เขาเห็นไหมเวลาเขาชกโอ้โหโอ้โหการโยกหลบเนี่ยเมืองพี่พยักพี่สามารถนะครับ ที่เขาโยกลงมาให้ทุกคนได้เห็นไหมเขาโยกโอ้โหสวยงามนะครับ โยกโอ้โหเสียเนี่ยโยกอย่างพี่สมรักโอ้โหสายตาเขาอยู่นี่ฮะต้องสายตา เพราะฉะนั้นเขามีการฝึกฝนนะครับ สายตาสำคัญมากนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีการฝึกฝนอ่ะการออกอาวุธคู่ต่อสู้เราจะตกใจนะครับ จะตกคือ แมงวันบินผ่านยังตกใจเลยก็คือ มันยังสายตาเราต้องนิ่งต้องดีนะครับฝึกฝนยังไง ก็ต้องมีวิธีนะครับวิธีไทยๆเราก็คือสมัยโบราณเขาก็เรียกว่าอะไร เหมือนกับมีอะไรต้องมาผ่านตาเราเนาะมีเหมือนกับมีมะนาวมีอะไรมาปาฟุตบอลผ่านหน้าเพื่อที่จะให้ จ้องมาให้หลับตาเนี่ย
จ้องไม่ให้หลับตา
หลายๆคนอาจจะมีวิธีของเขานะครับ มีเทคนิคของเขาไปฝึกซ้อมสายตา แต่เช่นโบราณที่เราเคยเห็นมาก่อนก็คือนี่การสับน้ำปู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 ให้น้ำกระเด็นเข้าตาเนื้อไหม สับน้ำปูปูบงปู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 ให้น้ำกระเด็นเพราะว่าไม่ให้แบบสายตาแบบตอกแรกกระพริบเลยบางคนแบบสมัยโบราณเขาว่าไว้ไง เราก็ไปทำตามมั่งเคยทำตาม ปากก็มีหลายเทคนิคนะครับหลายเทคนิคไปแค่เสี้ยววินาทีถ้าเกิดเราเผลอปุ๊บหลับตาเป้งนิดเดียวสายตาเนี่ยสำคัญมาก เราจะไปดูว่าวันนี้ผมจะมาฝึกอะไรกับสายตาให้ทุกคนได้มาฝึกกันไปเลย วันนี้เราเอามาลองกับคนที่ไม่เคยฝึกนี่
ครับ
นายเคยฝึกมวยไหม
ไม่เคยครับ
อาจจะมาลองดูว่าไม่เคย เห็นไหม หลับตาถ้าเกิดว่าคนที่เป็นมวยเนี่ยมาปุ๊บเขาจะแบบเฮ้ยเนี่ยเขาจะจ้องแล้วนะครับ เพื่อจ้อง เนี่ยทันแบบ ฮุบฮุบฮุบ คือต้องจ้องเขม็งนะครับ เนี่ยไม่ละ ถ้าเกิดคนที่ไม่เนี่ย จะหลับตาอย่างเดียวเลย <laughs> อย่าหลับตาดิ พยายามทำไมมันเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเวลา เห็นไหมเนี่ย นี่คือคนที่เขาเคยฝึก กับคนที่ไม่เคยฝึกก็จะแบบภาวะพง นะครับมาเราจะไปดูว่าการฝึกสายตาแบบบ้านๆ เขาฝึกกันยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่เลยครับขั้นแรกนี่คือมะนาวนะอันนี้เอามาจากบ้านเลยลูกนี้นะน้ำเยอะมากลูกเป็นใหญ่แล้วก็มาผูกใส่เชือกครับเรามาโยนทำเล่นๆครับอ่ะลองดูเขาทำงี้นะบางครั้งเราก็นี่ครับ โดนไปเลย นะครับ ฟับฟับฟับเนี่ยฟับฟับ ฟับฟับแค่นี้ครับ นี่คือความเชื่อสำหรับคุณโอโดนมากเอาฟับอ่ะฟับแค่นี้ทำมันทุกวันทุกวัน ว้าว ว้าว ทำแบบเมื่อกี้พยายามลง นะ เขาวงเอา นี่ด้วย เขาวงลอง เนี่ย ลงอะไรนะ ตาจะปิดตาจะปิดค่อยๆ ตาจะปิด ดูได้ ตาจะปิด โอ้โหโดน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  โดนไม่เป็นไรพอใช้โอเคครับก็เราก็ได้ฝึกสายตากับลูกมะนาวไปแล้วครับการโยกการหลบมะนาวมาเราก็ต้องหลบนะครับคือสายตาเราต้องแบบเพ่งตลอดเวลานะครับทำให้ทุกคนได้ดูไปแล้วนะครับทีนี้มันยังมีอีกนะครับเทคนิคแบบบ้านๆเลยครับถ้าเกิดเราเจออันนี้เนี่ยแน่นอนครับทุกคนสมัยก่อนถ้าเป็นนักมวยต้องทำอย่างแน่นอนนะครับมานี่คือการฝึกสายตาแบบโบราณโบราณเลยว่าได้ผมเนี่ยเคยทำมากเลยนะเข้าไปในริมห้วยริมหนองนะครับน้ำอยู่ขนาดนี้ก็สับ แล้วก็ลืมตาในน้ำ เพื่อที่จะให้น้ำกระเด็นใส่ตาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ ไม่ขมิบตานะ เขาไม่หลับตาจะไม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ไม่ได้เราก็ต้องจ้องแบบ คืออะไรจะผ่านเข้าตาอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบไม่ตกใจทำให้สายตารู้สึกว่า ชินกับการสิ่งของที่จะมาโดนตาเราจะโดนสายตาเราเราจะตั้งสติตั้งมั่นนะให้สายตาเรามีความชำนาญทำให้นะทุกคนได้ดูว่าเฮ้ยทำวิธีทำก็ทำยังไง เฮ้ยมานี่มานี่เนี่ยมานี่มานี่ นี่ ดูไหมเดี๋ยวเราจะให้นายมาสับน้ำนะ อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวยืน นี่หุ่นกล้ามแจ๋ว
แจ๋ว
เตรียมไปสับ ดี ให้น้ำกระเด็นใส่ตาปั๊บกระแทกขึ้นมา กระแทกขึ้นมา พอ นี่เห็นไหมมันก็จะกระเด็นใส่หน้าใส่ตาแต่เมื่อกี้เองลืมตาใส่นะไม่ขบินนะไม่รับโอเคนั่นคือเทคนิคที่ถูกต้องแต่ว่าต้องฝึกบ่อยๆนะครับเราจะได้ชินนี่ครับก็เป็นเทคนิคนะครับเราทำได้เองนะครับสมัยเด็กๆผมก็เคยเนี่ยครับไม่มีอะไรฝึกสายตาบางครั้งเราก็โดนต่อยโดนอะไรโดนไม่ชินนะครับเราก็บรรพบุรุษเราก็บอกเฮ้ยเนี่ยให้ไปฝึกในน้ำให้น้ำมันกระเด็นสายตาเพื่อที่จะให้ไอตาเรามีการชำนาญให้มีคล่องให้มีไม่วอกแวกยืนสับน้ำสับน้ำเนี่ยก็เหมือนที่นะครับน้องเขาทำเนี่ยครับก็ยืนสับนะครับเพื่อที่จะให้การฝึกฝนของเขามีความชำนาญในการสายตานะครับแต่ว่าขยันทำนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เกิดการชำนาญไม่ใช่ว่าครั้งสองครั้งได้เลยไม่ใช่ครับก็เป็นการที่ต้องฝึกฝึกฝึกอย่างเดียวสายตาต้องดีไม่วอกแวกใจต้องนิ่งสายตาต้องดีมาไม่กลัวอาวุธหลบปั๊บต่อยหลบปุ๊บโต้เนี่ย เหมือนที่นี้ เฮ้ยเจ้ามือ อ้าวเดี๋ยวมานี่แบบนี้ยืนเนี่ยดูนะนี่ดู การที่คนสายตาไม่วอกแวกแล้วเราไม่ตกใจนะครับเวลาต่อยปุ๊บ เนี่ยเขาจะไม่ตกปุ๊บเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บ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  นี่คือไม่วอกแวก เฮ้ย แล้ว นี่คือสุดยอดสายตาเวลาเรามีการชำนาญบางคนกลัวนะครับถ้าโดนต่อยแบบเมื่อกี้คนที่ไม่เคยแบบสัมผัส อาวุธหรือไม่สัมผัสแบบการฝึกซ้อมมา เนี่ยแค่อย่างเงี้ยจบเลยโดนออกการโดนเขา ตอบโต้อาวุธมาเป็นชุดแน่นอนนะครับอันนี้คือ เทคนิคอาจจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายแต่อยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็อยู่ที่การ ชำนาญในการสายตาแล้วก็ ใจต้องนิ่งสมาธิต้องแน่วแน่โอเคครับก็เป็นเทคนิคนะครับการฝึกสายตานะครับแต่ละด่านแต่ละท่าแต่ละรูปแบบแล้วแต่คนจะไปดัดแปลงเอาเองเนาะ ก็ให้ทุกคนได้เรียนรู้นะครับก็อย่าลืมไปฝึกฝนแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะชำนาญนะครับก็ไปฝึกฝนนะครับทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝนนะครับเรื่องออกกำลังกายมาเลยนี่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  ปึกปึกนี่นี่นี่ เย้ จังไดเนี่ยทุกอย่างอยู่ที่เราออกกำลังกายกระสันที่ว่า อย่าเพิ่งตื่นยังไม่มีเรื่องอย่าเพิ่งตื่น ต้องการปะทะตลอดเวลาเรามีกำลังกายที่แข็งแรงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจโดยกันตลอดครับกดไลค์กด Subscribe ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนขอบคุณครับ โจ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